Upskill การอ่านออกเสียงระดับที่หนึ่งอ่านเร็วขั้นกว่ารู้เรื่องน่าสนใจกว่า การลงเสียงอ่านที่ยืดยาดยานคางไม่ควรจะเกิดขึ้นกับนักอ่านลงเสียงมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นการอ่านลงเสียงสื่อประเภทใดก็ตามนะคะนึกถึงเราค่ะในฐานะคนฟังสมมุติว่าเราไปประชุมสัมมนาถ้าเจอวิทยากรที่พูดช้าอืดอาดยานคางเรายังรำคาญเลยฟังแล้วเบื่ออึดอัดฟังจนหลับแย่กว่านั้นบางทีก็จับใจความไม่ได้ใช้เวลาฟังนานเหลือเกินนานจนไม่รู้ว่าเขาเริ่มต้นเรื่องยังไงนอกจากเราฟังไปจดไปถูกไหมคะนี่คือในมุมของผู้ฟังซึ่งทุกคนเป็นทั้งผู้ฟังและผู้พูดทั้งนั้นเมื่อเราไม่ชอบฟังคนที่พูดช้ายานคางยืดยาดในทางกลับกันถ้าเราเป็นคนอ่านลงเสียงหรือเราเองเป็นวิทยากรเป็นครูอาจารย์เราก็ไม่ควรจะพูดช้าเกินไปยืดยาดลากเสียงยานคางแทนที่เขาจะอยากฟังเราพูดกลับทำให้เขารำคาญใครบ้างควร upskill ความเร็วในการอ่านลงเสียง CLaire ตอบว่าทุกคนทุกคนสามารถอ่านให้เร็วกว่าและน่าสนใจกว่าได้ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามว่าทั้งชีวิตเนี่ยเราทำงานลงเสียงอ่านใช่ไหมเราใช้ความเร็วในระดับไหนในระดับที่เหมาะสมหรือไม่แน่นอนงานแต่ละประเภทนะหรือเจ้าของงานแต่ละโปรเจกต์ถูกจำกัดด้วยเวลาความยาวของบทและถ้าเป็นบทยาวๆล่ะเช่นหนังสือเสียงสังเกตง่ายๆค่ะลองอ่านไปสักบทสองบทแล้วย้อนกลับไปฟังเราสามารถสัมผัสได้ว่าความเร็วที่เราอ่านไปนั้นเราอ่านช้าไปหรือเปล่าเราปรับความเร็วขึ้นในขั้นกว่าอีกได้ไหมเชื่อไหมคะอ่านให้เร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลงงานเสร็จเร็วขึ้นด้วยการ upskill ในคลิปนี้CLaire จะให้เทคนิคแค่สองข้อเท่านั้นนะคะข้อแรกอ่านให้ครบทุกคำชัดทุกคำฉันต้องเน้นทุกคำไหมไม่จำเป็นต้องเน้นเสียงทุกคำมัวแต่เน้นทุกคำเราจะอ่านให้เร็วไม่ได้เลยค่ะย้ำเทคนิคข้อนี้คืออ่านให้เร็วโดยไม่ต้องเน้นทุกคำเพราะการเน้นทุกคำคล้ายๆกับเรากระแทกเสียงทุกคำคนฟังจะฟังแบบไม่ลื่นไหลไม่ลื่นหูจากน้ำเสียงที่เราไปเน้นย้ำทุกคำเทคนิคที่จะช่วยให้การเน้นย้ำเสียงทุกคำน้อยลงนั่นก็คือการรวบคำอ่านแบบรวบคำให้ลื่นไหลวรรคต่อวรรคนะคะการรวบคำจะแก้อาการอ่านยืดยานคางได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะเราจะไม่ลากเสียงทีละคำแล้วจะไม่เน้นเสียงทุกคำอีกแล้วมาดูตัวอย่างกันค่ะเป้าหมายของเราคือ Upskill ความเร็วในการอ่านขั้นกว่าเพื่อสร้างความน่าสนใจในขั้นกว่ารอบแรกแค่จะอ่านแบบอ่านช้าๆทีละคำและเน้นทุกคำใช้เวลานานกว่าและเหนื่อยกว่าด้วยนะตอนที่ฉันสมัครเข้าทำงานที่ Google ในทีมฝึกอบรม AdWords เมื่อปี สองพันห้า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันสนใจตำแหน่งนี้คือฉันรู้ว่าลึกๆแล้วตัวเองอยากเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพในเวลานั้นฉันรู้สึกกดดันที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนมากจนต้องสวมเสื้อคอเต่าทุกครั้งที่นำเสนองานใหญ่ๆเพื่อปกปิดผื่นแดงเป็นปื้นตามคอและหน้าอกฉันรู้ว่าการทำงานที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่นทุกวัน จะเป็นการบำบัดให้คุ้นชินกับความกลัว แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในกรณีนี้ก็เท่ากับว่าบทบาทที่ฉันต้องการเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพนั้น อยู่อีกสองก้าวข้างหน้า และงานที่ Google ก็ช่วยให้ฉันก้าวหน้าไปหาแปลงดอกลิลลี่ในระยะยาวของตัวเองได้ โอ้ เหนื่อยนะคะ กว่าจะอ่านจบ ตัวอย่างแบบที่สอง อ่านเพิ่มความเร็วในขั้นกว่า เพื่อสร้างความน่าสนใจในขั้นกว่า เทคนิคคือรวบคำให้กลมกลืนอ่านอย่างลื่นไหลค่ะ ตอนที่ฉันสมัครเข้าทำงานที่ Google ในทีมฝึกอบรม AdWords เมื่อปี สองพันห้า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันสนใจในตำแหน่งนี้คือ ฉันรู้ว่าลึกๆแล้ว ตัวเองอยากเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพ ในเวลานั้น ฉันรู้สึกกดดันที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนมากจนต้องสวมเสื้อคอเต่าทุกครั้งที่นำเสนองานใหญ่ๆ เพื่อปกปิดผื่นแดงที่เป็นปื้นตามคอและหน้าอก ฉันรู้ว่าการทำงานที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่นทุกวัน จะเป็นการบำบัดให้คุ้นชินกับความกลัว แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในกรณีนี้ก็เท่ากับว่าบทบาทที่ฉันต้องการเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพนั้นอยู่อีกสองก้าวข้างหน้า และงานที่ Google ก็ช่วยให้ฉันก้าวหน้าไปหาแปลงดอกลิลลี่ในระยะยาวของตัวเองได้ เทคนิคนี้เมื่ออ่านเร็วขึ้น เราสามารถควบคุมลมหายใจได้แบบสบายๆ และไม่เหนื่อยเกินไป และยังควบคุมโทนเสียงได้ตามที่เราต้องการค่ะ รอบที่สาม ใครจะอ่านให้เร็วขึ้น เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นด้วยเทคนิคอะไรคะ เทคนิคการเน้นเสียงในคำบางคำ คำบางคำในที่นี้เราเน้นได้ตามใจอยากเลย อยากเน้นตรงไหนก็เน้น ไม่ใช่คำ keyword ไม่ใช่คำสำคัญอะไรด้วยซ้ำนะคะ แต่เราเน้นเพื่อสร้างท่วงทำนองในการอ่าน เสียงอ่านของเราจะทำหน้าที่สื่อสารได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มนะคะ ตอนที่ฉันสมัครเข้าทำงานที่ Google ในทีมฝึกอบรม AdWords เมื่อปี สองพันห้า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันสนใจตำแหน่งนี้คือ ฉันรู้ว่าลึกๆแล้ว ตัวเองอยากเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพ ในเวลานั้น ฉันรู้สึกกดดันที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนมากจนต้องสวมเสื้อคอเต่า ทุกครั้งที่นำเสนองานใหญ่ๆ เพื่อปกปิดผื่นแดงเป็นปื้นตามคอและหน้าอก ฉันรู้ว่าการทำงานที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่นทุกวัน จะเป็นการบำบัดให้คุ้นชินกับความกลัว แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในกรณีนี้ก็เท่ากับว่าบทบาทที่ฉันต้องการเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพนั้น อยู่อีกสองก้าวข้างหน้า และงานที่ Google ก็ช่วยให้ฉันก้าวหน้าไปหาแปลงดอกลิลลี่ในระยะยาวของตัวเองได้ อยากให้ย้อนฟังการอ่านทั้งสามแบบของ Claire นะคะ แล้วจับให้ได้ว่าความเร็วในการอ่านแตกต่างไหม การเน้นคำรอบแรกมีไหม รอบที่สองมีไหมมากน้อยแค่ไหน สื่อสารเนื้อความได้แตกต่างหรือไม่ ลองทบทวนฟังดูแล้วจะได้คำตอบค่ะ ยังไม่จบค่ะ เทคนิคข้อสองคือไม่เว้นวรรคนานเกินไป ต่อให้ในบทมีเว้นวรรค การเว้นวรรคที่นานเกินไป หรือเว้นวรรคแบบไม่จำเป็น หรือเว้นวรรคตามใจฉันเพราะฉันเหนื่อยอ่านต่อไม่ได้ ฉันก็เลยหยุดเว้นวรรค อาจจะแย่กว่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้ตัดต่อช่วงเว้นวรรคออกไป การเว้นวรรคนานเกินไปก็สร้างความรำคาญ สร้างความอึดอัดได้เหมือนกันไม่ต่างกับการอ่านแบบยืดยาดเลยค่ะเพราะผู้ฟังเขารออะไรไม่รู้ รอโดยไม่จำเป็นต้องรอ การอ่านแบบยืดยาดเกินไป เว้นวรรคนานเกินไป มันทำให้คนฟังจับใจความไม่ได้ เหมือนที่CLaireพูดไปตอนต้นคลิปแล้วนะว่าเวลาเราไปประชุมหรือไปฟังการสัมมนานะคะ ถ้าเราเจอคนพูดยืดยาดยานคาง กว่าจะจบแต่ละประเด็น บางทีจับใจความไม่ได้ อ่านลงเสียงแบบเว้นวรรคนานเกินไป มันสร้างความรำคาญ สร้างความอึดอัด ทำให้คนฟังจับใจความยากขึ้นจริงไหม มาดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างเดิมเลย ใครจะอ่านแบบเว้นวรรคเยอะๆนานๆ แต่จะไม่อ่านช้าเกินไปนะ ตอนที่ฉันสมัครเข้าทำงานที่ Google ในทีมฝึกอบรม AdWords เมื่อปี สองพันห้า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันสนใจตำแหน่งนี้คือ ฉันรู้ว่าลึกๆแล้ว ตัวเองอยากเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพ ในเวลานั้น ฉันรู้สึกกดดัน ที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนมาก จนต้องสวมเสื้อคอเต่าทุกครั้งที่นำเสนองานใหญ่ๆ เพื่อปกปิดผื่นแดงเป็นปื้นตามคอและหน้าอก ฉันรู้ว่าการทำงานที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่นทุกวัน จะเป็นการบำบัดให้คุ้นชินกับความกลัว แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในกรณีนี้ก็เท่ากับว่า บทบาทที่ฉันต้องการเป็นนักเขียนและนักพูดมืออาชีพนั้น อยู่อีกสองก้าวข้างหน้า และงานที่ Google ก็ช่วยให้ฉันก้าวหน้าไปหาแปลงดอกลิลลี่ ในระยะยาวของตัวเองได้ เว้นวรรคไปเรื่อยเลย อยากเว้นก็เว้น บางจุดก็เว้นซะนานเลย ใครไม่แน่ใจนะคะ ผู้ฟังบางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ ได้ฟังเพลินๆ แต่ในคลิปนี้ค่ะ เป้าหมายของCLaireคือการ Upskill ในการอ่านให้เร็วขึ้น น่าสนใจมากขึ้น จากเดิมที่เราใช้ความเร็วแบบคุ้นชิน ถ้าความคุ้นชินนั้นมันปิดโอกาสในการพัฒนาทักษะการใช้เสียงอ่านบรรยายพูดพากย์ของเรา เราน่าจะรู้ตัวนะคะว่าเรามีความคุ้นชินอะไรบ้าง และหาวิธีเทคนิคฝึกฝนเพิ่มเติมค่ะ ฝึกในแบบที่แตกต่าง ฝึกวิธีใหม่ ฝึกให้มากขึ้น ฝึกให้บ่อยขึ้น เพื่อ Upskill ของเรา เพื่อทำอาชีพที่เราชอบ ได้สนุกกับงานที่เราทำ เราจะได้รับโปรเจกต์งานลงเสียงที่หลากหลายค่ะ ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาความสามารถ